เดี๋ยวลองเกรฟ3บ้างนะท่านผู้ชมเกรฟ3 10รอบไป สัก10นะครับ มาเรามาลุยกันต่อมาดูกันท่านผู้ชม10รอบของเราเกรฟ3จะได้เงินทั้งหมดกี่ M ไม่ถึง M หรอกผมว่าเอ้ยหรือว่าถึงวะ4จอเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะผมว่าจะได้กี่บาทนะเกรฟ3อีก10รอบไปมาดูกันว่า10รอบของเกรฟ3เนี่ยเวลเราจะไปถึงไหนตอนนี้มี 70% นะไอดีหลักเงินเหลือ 130,000 มาครับท่านผู้ชมเกรฟ3กันต่อครับ10รอบมาดูกันจะได้เงินกี่บาท และ EXP ของเราจะเพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ คนดูหายหมดแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไม่เหลือสักคน น่าจะไปนอนกันหมดแล้วมั้ง ดึกแล้วตีหนึ่งกว่าแล้วนี่ เราใส่ต่อดีครับรออะไร ใส่ต่อดีครับรออะไร โอ้โหจะได้แต่ละบาท2ชั่วโมงได้ 2.3M ท่านผู้ชมเอ๋ย หักค่าบัตรไปอีกโอ้โห มาดูกันว่า10รอบเกรฟ3จะได้เงินกี่บาทนะ ลงทุนหักค่าบัตรไป 500,000 กว่า 550,000 ค่าบัตร 550,000 นะท่านผู้ชม อันนี้ stage สุดท้ายไหมเนี่ยถ้าจำไม่ผิด มี8 stage ใช่ไหมเกรฟ3โอเคถึงบอสแล้วมี8 stage ครับเกรฟ3น่าจะไวกว่าเกรฟ2อยู่มั้ง โอ้โห โอ้โห โอเค สูสีนะ สูสีกับเกรฟ2เฮ้ย อะไรวะ <laughs> โอ้โห แล้วมันติดคืออะไรน่ะ หมด รอบนี้หมด แต่เสาบังว่ะ ไม่เห็นว่ะ มองไม่เห็นเหรียญ อ่ะ สเตจสุดท้าย เพิ่งหาตังค์ซื้อบัตรแรมได้1ใบโอ้โห ไปฟาร์มเหรอเมื่อกี้ หายไปตั้งนาน <laughs> นึกว่าไปไหน ไปฟาร์มหาเงินซื้อบัตรแรมเนี่ยนะ ตายแล้วน้องชาย น้องชายในเจล พี่ก็นึกว่านอนแล้ว เฮ้ยรอบนี้1นาที50วิว่ะ ดีกว่าทุกรอบว่ะ ดีครับคุณทันมาอีกแล้วโอ้มาซะดึกเลย สวัสดีครับผม ทำภารกิจโอ้ทำภารกิจหาบัตรดันใช่ไหม หายไปเป็นชั่วโมงนึกว่านอน <laughs> ทำภารกิจ เวลไหนแล้วตอนนี้ถึง25ยังถ้า25มาลงกับพี่เดี๋ยวพี่พาเก็บเวล55อยู่แค่เอื้อม กว่าจะขึ้นแต่ละเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ mission จะ complete หรือว่า fail นะครับวันนี้ จะไปเวล55ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า 2-3 ตาได้ 1% โอ้โห ดันแรมไม่ค่อยมีใครอยากเล่นอ่ะเพราะว่ามัน ได้ EXP ได้เงินน้อย เสียเวลาด้วยไม่ใช่อะไรหรอก เอ้ยไม่ตายวะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย เงินกี่บาทเนี่ยท่านผู้ชม10รอบเกรฟ3คำนวณกันแป๊บนึงนะครับ ID ไก่ได้มา 200,000 ID หลัก ประมาณ 400,000 เท่าไหร่วะ 420,000 600,000 1M ได้ประมาณ 1M นะครับผมท่านผู้ชม10รอบเกรฟ3อันนี้นับเฉพาะเงินนะ ใบบวกได้มา7ใบคูปอง C ได้มา11ใบเลยเหรอเอ้ยใช่เหรอวะอ๋อไม่ใช่ ผมมีอยู่แล้วมั้ง แสดงว่าได้มา10ใบเลยดิคูปอง C อ่ะก็เท่ากับว่า10รอบได้ประมาณเกือบ 1.5 ไหมประมาณนั้นนะครับรวมขายพวกขอบ เหรียญสล็อตสุ่มแก้วใบบวกแล้วก็คูปอง C ก็น่าจะประมาณ 1.5M ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า เกือบถึงเลยมั้ง ประมาณนั้นนะครับ10รอบเกรฟ3